ข้อที่หกสิบเอ็ดนะครับ มะม่วงอายุมากกว่ามะปราง มะปรางอายุน้อยกว่ามะไฟ มะไฟอายุมากกว่ามะเฟือง และมะม่วงอายุน้อยกว่ามะเฟือง ข้อใดเรียงลำดับอายุทั้งสี่คนจากมากไปน้อยได้ถูกต้อง ตอนแรกเรารู้ว่า มะม่วงอายุมากกว่า มะปรางนะครับ ดังนั้น ข้อกอไก่ก็ตัดทิ้งได้เลย เพราะว่าคนนี้มะม่วงอายุน้อยสุด ข้อ ไหนวะ ต่อไปนะครับ มะปรางอายุน้อยกว่า มะไฟก็คือ มะไฟจะมีอายุมากกว่า มะปรางอย่างนี้นะครับ ก็จะตัดข้ององูทิ้งได้ เพราะข้ององูมะปราง อายุมากกว่ามะไฟ ซึ่งเป็นเท็จนะครับ ต่อไปเขาบอกว่ามะไฟอายุมากกว่ามะเฟือง ก็คือมะไฟอายุมากกว่ามะเฟือง มะไฟ อายุมากกว่ามะเฟือง มะไฟอายุ ข้อคอควายตัดทิ้งได้นะครับ เพราะว่า ข้อนี้มะเฟืองอายุมากกว่ามะไฟ ซึ่งขัดแย้งกับตรงนี้นะครับ ก็จะตอบข้อ ขอไข่ครับผม